พร้อมไหมจ๊ะ
เอ๊
ด้านล่างพร้อมแน่นอน
นะ
ถ้าเกิดทุกท่านพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้องไม้
เย้สวัสดีครับ โอ้โห
โอ้ยวันนี้หน้าใส
เดินหน้านะฮะมาใกล้ๆแฟนคลับหน่อย
อากาศวันนี้อากาศดีฟ้าเปิด
โอ้โหนะฮะ
แล้วก็มาเจอหนุ่มหล่อของเราด้วย
ครับผม
อุ้ยเดี๋ยวให้น้องไม้ทักทายแฟนคลับที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแห่งนี้ก่อนเลย
ครับ
สวัสดีครับ คนหน้าตาดีทุกคนครับ ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ ถ้าใครอยู่ข้างบนโลกโลกลงมันร่วมสนุกข้างล่างได้นะครับผม
ได้เลยนะฮะ โอ้โห เป็นหนุ่มหล่อขนาดนี้แฟนคลับรักไหมฮะ รัก โอ้โห
รักมากไหมจ๊ะ
มา
โอ้โหจะตอบ
นะฮะ ต้องบอกว่าเป็นหนุ่มหล่อที่ตอนนี้ผลงานก็เยอะมากๆ เปิดช่องไหนก็เจอ
อ่
ครับผม
นะฮะ
า
อ่ะหนุ่มไม้ครับตอนนี้พูดถึงผลงานหน่อยซุ่มทำอะไรอยู่และมีอะไรฝากแฟนๆบ้างครับ
เอาเอาที่ออกอากาศก่อนเลยนะครับผมเอ่อไล่ไปจากวันศุกร์ก่อนดีกว่าวันศุกร์
อ่ะได้เลยนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณวินทุกวันเลยเหรอคะ
มี อ่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับตอนนี้
เอาก็ว่า
อ๋อ
ช่วงนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ทำดีนะ
เขาบอกว่าเปิดไปช่องไหนก็เจอก็จริงนะแล้วก็เปิดไปเจอทุกวันด้วยเออ
เออ อ่ะถูกต้อง
ครับผมเอ่อเอาวันศุกร์ก่อนวัน
อ่ะสุดก่อน
ได้เลยฮะ
ศุกร์อ่าดูช่องวันครับผม
อ่า
ช่องวันสามสามมี Club Friday นะครับอาทิตย์หน้าจะเป็นตอนจบแล้วตอนคนคิด
ครับ อ๋
อืม
แฟนนะครับผม
อครับ
แล้วก็มีเรื่องคู่แม่น้ำโขงครับทางช่องสามครับซึ่งวันนี้ก็ออกอากาศก็อย่าลืมดูกันด้วยนะครับผม
อ๋อ ครับ คืนนี้เจอกันนะ
ใช่แล้วก็คืนนี้แล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับ จะมีเรื่องสามีเงินผ่อนครับทางช่องอมรินทร์สามสิบสี่ครับคืนนี้ก็มี
ค่ะ
เออ
ก็เปิดดูทีเดียวสองช่องพร้อมกัน
สองช่องไปเลย
โอ้โ
เพราะเปิดสามช่อง
พร้อมกัน
ห
ก็จะงงๆนิดนึงนะฮะ
นะฮะ
อันนี้ช่องนี้โฆษณาก็มาดูอีกช่องหนึ่ง
เลือกดูได้เลยครับ
ครับ
อ่าครับผม
เออ นี่แสดงว่าช่วงนี้คุณก็งานเยอะพอสมควร
ก็ก็ค่อนข้างเยอะครับผม
แล้วอย่างนี้พักผ่อนดูแลยังไงคะตัวเอง
ก็
เออ
ก็พักผ่อนน้อยครับ ก็เลยต้องมีตัวช่วยเนี่ยครับให้ให้ theklinique ช่วย
อื ม
เออนะฮะ
เรื่องของตัวช่วยถือได้ว่า คืออันนี้ก็เผื่อไว้สำหรับใครที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาอย่างน้องไม้หรือหลายคน
ครับ
ครับผม
ที่ทำงานเยอะ แต่อยากจะดูแลตัวเองเรื่องผิวพรรณหรือว่ารูปร่าง
อ่ะ
วันนี้ก็ขอให้ทาง theklinique ของเราเป็นผู้ช่วยคุณแล้วกันนะ
อ่า
ครับ
งั้นเดี๋ยวขอถามนิดนึงค่ะ เรื่องของการดูแลตัวเอง โอ้ยตบตามองแล้วตัวลอยอ่ะอุ้ยอ่ะเรื่องของการดูแลตัวเอง
ครับ
ครับ
ใบหน้าก่อนละกันค่ะผิวพรรณหน้า ดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็ หลักๆเลยคือผมทำงานเนี่ยเป็นนักแสดงเราแต่งหน้าแล้วก็
อืม
ค่ะ
มันก็จะมีแบบว่าแต่งหน้าทั้งวันเลยไงครับ
ใช่ครับ
เราทำงานหกโมงเช้าเลิกสี่ทุ่มนี่คือหมายถึงว่าเราก็อยู่กับเครื่องสำอางอะไรเงี้ย
โอ้โหอยู่กับเครื่องสำอางตลอดเลย
เพราะฉะนั้นคือเรื่องการทำความสะอาดหน้า cleansing เนี่ยสำคัญมาก
สำคัญมาก
ต้องให้แบบว่าเอาเครื่องสำอางออกให้หมดไม่งั้นแบบสิวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับผม โอ้
แล้ว
อืม
โหนะ
ก็
ก็เรื่องเน้นเรื่องการรักษาความสะอาด
ใช่
อ่า
ใช่ครับผม
อ่า แล้วก็หลังจากนั้นใครอยากจะบำรุงอะไรมันก็พอหน้าหน้าสะอาดและบำรุงมันลงลึกแหละ
อ่า
ใช่
ก็จะได้ประสิทธิภาพเต็มที่ รวมถึงเรื่องของการแสดงการที่ต้องใช้หน้าตาอ่ะบางที
อืม
อาจจะเริ่มมีริ้วรอยหรือความหย่อนคล้อยแต่ดูน้องไม้ดูใกล้
ทำไมฮะ
ครับผม
ๆ ยังไม่มีเลยค่ะ น้องไม้ยังหล่อเป๊ะอยู่ไหมคะ
เออ
เป๊ะอยู
เป๊ะที่สุด่เลยนี่
คือยังไม่มีความหย่อนคล้อยแต่บอกไว้สำหรับใครที่อยากจะดูแลเรื่องของความหย่อนคล้อยอยากกระชับ
อ่า
เรามีตัวโปรแกรมที่สามารถลดแก้ม ลดเหนียงหรือสลายไขมันใต้ผิวหนังได้ด้วยสำหรับใครสนใจตัวนี้มีชื่อว่าตัว
อ่านะ
Thermage FLX Pro
ครับ
สามารถลดไขมันที่หน้าได้จัดกรอบหน้าให้ดูเป๊ะได้เลย อันนี้บอกไว้แต่น้องยังไม่มีหรอกยังเป๊ะ
อ่า ใช่แล้ว
ครับผม
อยู่ เออ
เออ
ก็ก็มีบ้างครับเวลาทำงานทำงานหนักๆอะไรอย่างนี้ครับ
อ่า
ค่ะอ่าแล้วรวมถึงยังมีอีกหนึ่งโปรแกรม
ยังมีอีกเหรอ
เรื่องการยกกระชับเหมือนกันตัวตัว
อ่า มีอะไรบ้างฮะ
ตัวนี้น้องไม้ได้เข้ารับบริการแล้วกับตัว Ulthera SPT Plus สำหรับโปรแกรมนี้ใครที่อยากจะเรื่องของการยกกระชับ
ครับผม
อ่า
หน้า เหมือนคุณไปผ่าตัดดึงหน้าเลยนะโปรแกรมเนี้ยเพราะมันจะลงลึกถึงชั้นกล้ามเนื้อ
อ่า
อันนี้คุณน้องไม้ได้เข้ารับบริการเรียบร้อยแล้ว
ได้ได้ลองทำแล้ว
ไม่ได้ผ่าตัดใช่ไหมแต่ว่าเป็นการเป็น
ไม่ไม่ได้ผ่าตัดไม่ได้ผ่าตัด
อ๋อ
เป็นเทคโนโลยีใหม่
ครับ ใช่มันมันมันจะเหมือนเป็นการยิงเลเซอร์อะไรที่หน้าเราอะไรเงี้ย
อ่าเพื่อยกกระชับใบหน้า
ใช่ครับ
กรอบหน้าชัดเจนเลยเอ
ครับผม
จะช่วยให้หน้าของเราเป็น
อ
V shape จัดกรอบหน้าก็ดูหน้าเด็กลง
ครับ
ได้
เออ
เราก็เด็กอยู่แล้วจะอยากจะเด็กลงอีกเหรอคะ
ครับ คือคือเราทำงานหนักนอนดึกอะไรเงี้ยมันก็
อ่า
เออ
จะต้องมีจังหวะที่เราแบบว่าต้องดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นนิดนึง
ใช่ใช่
ครับผมโอ้โหนะฮะหนุ่ม
อะไรอย่างนี้
อืม
หล่อขนาดนี้ถามหน่อยครับคุณไม้ครับต้องบอกว่า
ครับผม
หลายคนเนี่ยเป็นตัวแทนหนุ่มๆแล้วกันหลายคนบอกว่าอาจจะเดินอยู่ที่นี้ไม่ค่อยกล้าเดินเข้าคลินิกนะครับวันนี้พูดในตัวแทนของผู้ชายเรื่องการดูแลตัวเองหน่อยครับเป็นไงบ้างวันนี้
ผม คือผมว่าผู้ชายอายุสมัยเนี้ยไม่ว่าใครเพศไหนอะไรเงี้ยเราดูแลตัวเองได้เพื่อให้เราดูดีเพื่อให้เราดูดีนะครับผมเวลาใครเราดูดีเนี่ยใครๆก็ชอบอยู่แล้วนะฮะ
อ่า ครับ อืม อ่า เออนะฮะ
อืม ใช่ค่ะชอบค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วหนุ่มๆหลายคนอย่าปล่อยตัวนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของสิวริ้วรอยต่างๆ วันนี้ theklinique เขายินดีดูแลคุณด้วยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะรวมถึงเรื่องของการดูแล อันนี้คือเรามาฝากไว้สำหรับอ่ะเผื่อน้องไม้ไม่ว่างอยากจะดูแลเพิ่มเติมก็แวะมาที่ theklinique หลายๆท่านที่นี้ก็สามารถให้เราเป็นตัวช่วยคุณได้นะคะ
ใช่แล้ว ถูกต้อง
ตอนนี้มาบอกเคล็ดลับการดูแลตัวเองจากทาง theklinique ให้กับน้องไม้และทุกท่านแล้ว เพราะฉะนั้นช่วงนี้อยากจะให้น้องไม้
อ่า
ครับผม
มีอะไรดีๆมาฝากแฟนคลับเสียง.